การเจริญจิตตภาวนา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มีอานิสงส์มาก เมื่อมีอานิสงส์มาก เราก็ควรจะทำให้มันถูกวิธี เบื้องต้นวิธีการนั่งภาวนา เราต้องรู้จักวิธีการนั่งก่อนนะ ตั้งกายให้ตรงนะ เอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย เอามือขวาทับมือซ้ายนะตั้งตัวให้ตรง นะดำรงสติให้มั่น นะ ต่อไปเราก็พยายามหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวชัดเจน หายใจเข้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทธหายใจออกนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าโธ คอยมีสติตามรู้รู้ลมหายใจเข้าออก เรียกว่าการภาวนา ฉะนั้นภาวนาเพื่อให้เกิดความสงบใจสงบจิต ตั้งสติให้มันดี หรือว่าคอยนับ นับลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้านึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทธหายใจออกนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจโธสอง หายใจเข้าพุทหายใจโธสาม หายใจเข้าพุทหายใจโธสี่ หายใจเข้าพุทหายใจโธห้านับไปถึงร้อยแล้วกลับมานับใหม่ นับให้ชำนิชำนาญ ไม่หลับไม่หลงไม่ลืม ข้อสำคัญว่าไม่หลับไม่หลงไม่ลืม สมาธิเราก็จะเกิดขึ้น มั่นคงขึ้นเข้มแข็งขึ้น สมาธิก็คือพลังจิตนั่นแหละ จิตใจเราจะมั่นคงเข้มแข็งไม่หวั่นไหว ความอ่อนล้าอ่อนไหวอ่อนแอความเป็นทุกข์วิตกกังวลก็จะหายไป เราก็จะมีที่อยู่ของจิต จิตจะมีที่อยู่อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นแหละ ใจเราก็จะเข้มแข็งใจเราก็จะมีพลัง ก็เรียกว่าการเจริญภาวนา เป็นพื้นฐานเราให้เรา ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ลึกซึ้งถึงธรรมยิ่งขึ้น ฉะนั้นเราก็จะต้องมี สมาธิดีเสียก่อนนะ ฉะนั้นเราก็ต้องฝึกฝนนะตั้งแต่เรา นะ รู้จักวิธีภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจโธ นี่ที่นับเอาไว้เนาะ ถ้าเราทำอย่างนี้ก็เรียกว่าอานาปนุสติกรรมฐาน นะ ระลึกตามรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์องค์ภาวนา พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีผลมากมีอานิสงส์มาก ถ้าเราภาวนาจิตเราก็จะสงบลงสงบลงสงบลง นะความฟุ้งซ่านความรำคาญความเป็นทุกข์วิตกกังวลมันจะหายไป ใจเราจะเบาจะว่างจะสบาย นะสมองมันจะโล่งจะโปร่ง จะเบานะกายเราก็เบาใจเราก็เบานะ นะปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวนะ นะฟุ้งซ่านรำคาญมันจะหายไปนะ นะตัวเรามันจะเบานะหายใจเข้าพุทหายใจโธนี่ ใหม่ๆมันจะปวด แข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวนี่เป็นธรรมดา ความฟุ้งซ่านรำคาญก็เป็นธรรมดา เป็นปกติ ถ้าเราทำจนชำนิชำนาญ นะภาวนาบ่อยๆนะภาวนา ต่อเนื่องนะรู้จักควบคุมจิตใจของเราให้เกิดความสงบ นับลมหายใจเข้าหายใจออกนานๆมีสติมั่นคง ไม่หลับไม่หลงไม่ลืมนะหายใจเข้าพุทหายใจโธ เนี่ย คอยนับนี่แหละ พอเรานับพุทโธได้นานๆนะหายใจเข้าพุทหายใจโธ เนี่ย จิตมันจะสงบลง สงบลงสงบลง นะสงบลงสงบลงมันก็เกิดปิติสุข นะความสงบมันจะเกิดขึ้นภายในใจ เกิดความสงบสุขนะ ตัวเราจะเบาสมองมันจะโล่งจะโปร่งจะเบานะ นี่ก็ว่าให้แนะนำตามหลัก การเจริญภาวนา นะการว่าการพูดการแนะกำนันมันอาจจะง่าย แต่การทำเนี่ยมันอาจจะใช้เวลา นะใช้เวลาคนก็ฝึกฝนมากันอย่างนี้แหละนะเราต้องให้โอกาสตัวเอง ให้เวลาตัวเองในการฝึกฝนอบรมภาวนา นะฉะนั้นภาวนา เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะผู้มาบวช มาปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องมีหลัก นะมีหลักธรรมมีหลักสมาธิมีองค์ภาวนา ควบคุมจิตใจตัวเองได้ให้เกิดความสงบและเกิดความสุขใจเราเป็นสุขแล้วอยู่ที่ไหนมันก็เป็นสุขละ นะ นะอยู่ที่ไหนก็สบายอยู่ที่ไหนก็เราทำประโยชน์ที่นั่น นะนะ ฉะนั้นเราต้องฝึกฝนอบรมภาวนาให้มาก ที่กล่าวไว้เด่นนะ โดยเฉพาะผู้มาบวชปฏิบัติธรรม ในช่วง ในช่วงเทศกาล วันพ่อวันพ่อแห่งชาติ นี่ทุกปีก็มีการบวชเฉลิมพระเกียรติปีนี้เราก็จะบวชไวขึ้น นะเพราะว่ามีกิจกรรมงานหลายอย่าง นะฉะนั้น ผู้มาเป็นนาคผู้มาบวชเราก็จะถือโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ได้บวช ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ นะ ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณในช่วงเทศกาลวันพ่อแห่งชาติ นะเราก็บวชให้พ่อแม่เราทุกคนนั่นแหละ โดยเฉพาะตัวเราเองจะได้ฝึกฝนอบรมคุณธรรม คุณธรรม บุญกุศลคุณงามความดี ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ให้มันมีขึ้นกับตัวเรานะ ฉะนั้นภาวนานะ ที่กล่าวว่าจะเป็นเรื่องสำคัญก็คือการปฏิบัติธรรมการเจริญสติพุทโธภาวนา การเจริญสติพุทโธภาวนาก็คือการปฏิบัติธรรมนั่นแหละ เริ่มต้นที่เราเป็นผู้มีศีล คนมาบวชทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณร เป็นชีเป็นผ้าขาวเป็นพระมจารณีผู้มาบวช เบื้องต้นเราก็ต้องสมาทานศีล สมาทานศีลแล้วก็มีการ เจริญภาวนา ปฏิบัติธรรมมาแหละ ฉะนั้นเมื่อเรามีศีลกันทุกคนก็คือมีความดีการภาวนามันจะง่ายขึ้น มันจะไวขึ้นดีขึ้นนะ ฉะนั้นก็จะต้องมาภาวนาให้มันรักษาศีลเราให้มันคงขึ้น ฉะนั้นภาวนาหายใจเข้าพุทโธนี่เราต้องคอยทำทุกอิริยาบถโดยเฉพาะเดินยืนนั่งนอน นะเวลาเรา เดินจงกรมเราก็จะเดินสติพุทโธ เดินภาวนานั่นแหละก็เดินจงกรม ก็ส่งเสริมกันภาวนา เดินซ้ายพุทขวาโธ ถ้าเราเดินยังมีสติ เดินภาวนาก็เรียกว่าเดินจงกรมเดินภาวนา ก็เป็นภาวนาไม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา หรือว่าเรายืนภาวนา นอนภาวนา นั่งภาวนา จนเราชำนิชำนาญ ทำการงานหน้าที่ต่างๆอย่างมีสติพุทโธภาวนา ภาวนาได้ในการงานหน้าที่ของเรา ทำงาน มีความสุขสนุกในการทำงาน ทำงานไม่เครียดไม่ทุกข์ไม่วิตกกังวลเพราะสมาธิเราดีใจเราเบิกบานละใจเป็นพุทโธ รู้ตื่นเบิกบานละ พอใจเราเป็นพุทโธผู้ตื่นเบิกบานแล้วก็ทำงานอะไรก็จะมีความสุข กับหน้าที่ของงานของเรา นานเข้าเมื่อเรามีศีล มีสมาธิมีปัญญา องค์ภาวนาของเราเข้มแข็งขึ้น จากบารมีก็เป็นอุปบารมี จากอุปบารมีก็เป็นปรมัตถบารมีบารมีเข้มข้นเข้มแข็งขึ้น ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาของเรา มีความเข้มแข็งเข้มข้นยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราสมบูรณ์ เรามีศีลสมบูรณ์มีสมาธิสมบูรณ์มีปัญญาสมบูรณ์ ก็เกิดจากการปฏิบัติที่เราคอยรักษาคอยสำรวจคอย ทำคอยปฏิบัตินี่แหละ นะจาก วันก็เป็นหลายๆวันจากหลายวันก็เป็น รายเดือนรายปี จนเข้มแข็งนะ นะมีศีลเข้มแข็งมีสมาธิดีนะมีปัญญา ความรู้ความเข้าใจนะเดี๋ยวมรรคสมาธิธรรม ศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์ เราก็จะเกิดธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรมเห็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสรู้ นะพระพุทธเจ้าของเราทรงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมา สัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนะ นะพระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์โลก จะหาสิ่งได้ยากอยู่สี่อย่าง หนึ่งก็คือการอุบัติเกิดของพระพุทธเจ้า ถ้ามีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก เป็นสิ่งที่หายาก พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้ต้องใช้เวลายาวนาน พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบางครั้งนะ บางครั้งก็เรียกว่าสุญญกัป กัปที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก ใช้เวลาหลายล้านปี ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก ฉะนั้นการได้พบพระพุทธเจ้าจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ในพระธรรมกัปของเรานี้ก็มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ปัจจุบันเราก็อยู่ในพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ องค์ที่ห้า ในอนาคตก็คือพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอาน ฉะนั้นที่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนั้นยากบางครั้งพระพุทธเจ้าก็กัปหนึ่งก็ มีองค์เดียวบางกัปก็มีสององค์บางกัปก็มีสามองค์สี่องค์ห้าองค์ กัปไหนที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นห้าองค์ก็เรียกว่าภัทรกัปกัปที่เจริญสูงสุด เหมือนกับเราอยู่ในช่วงของโลกปัจจุบันก็เรียกภัทรกัป ฉะนั้นธรรมกัปมีอายุยาวยืนยาวนานไหม ก็นับ หลายล้านปี นะหลายล้านปีไม่ใช่ว่าหลายพันปีหลายล้านปี เปรียบเทียบว่า ภูเขาสูงเรื่องหนึ่ง นะสิบหกกิโลนะปีหนึ่งเอาผ้ามาเช็ด นะครั้งหนึ่ง ถ้ายากมากกว่านั้นก็เรียกว่าเทวดาผ้าละเอียดเอาผ้ามาลูบครั้งหนึ่งถ้ามันเท่ากับแผ่นดินก็เรียกว่ากัปหนึ่งก็ใช้เวลาหลายล้านปี หลายล้านปีนะกว่าแผ่นดินภูเขาลูกนั้นจะเรียบ เตียนเหมือนแผ่นดินมันใช้เวลายาวนาน ก็เรียกว่ามันนานเป็นกัปเป็นกัน ฉะนั้นกัปหนึ่งเนี่ยมันยาวนาน แต่บางครั้งสุริยกัปสุญญกัปคือว่าไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกเลย ก็ใช้เวลาอีกหลายล้านปี ฉะนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการที่เราได้ พบพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกเนี่ยเป็นของที่สัตว์โลกหาได้ยากพบได้ยาก นะอย่างที่สองนะ คนที่ได้พบพุทธศาสนา เมื่อได้พบพระพุทธเจ้าแล้วได้ฟังได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากเราจะได้ศึกษาได้มา ได้ฟังได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ นะอย่างที่สาม ก็คือบุคคลที่ได้มาบวช มีโอกาสได้บวชในพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้า นี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากของสัตว์โลก อย่างที่สี่ ก็คือคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย อย่างจริงจัง เพราะคนที่มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างมั่นคงจริงจังก็จะเป็นบุคคลที่จะได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพาน เมื่อได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจริงจังมีศรัทธาอย่างจริงจัง ฉะนั้นบุคคลสัตว์โลกที่หาได้ยากอยู่สี่อย่าง ถ้าเราครบสี่อย่างก็เรียกว่าเรามีความสมบูรณ์ ฉะนั้นหนึ่งกันได้พบพระพุทธเจ้า สองได้ฟัง ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สามได้บวชในพระพุทธศาสนาสี่ได้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ฉะนั้นผู้มาบวชทุกคนเนาะ ก็มีโอกาสดีแล้วที่เราที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสิ่งที่สัตว์โลก พบได้ยาก นะฉะนั้นก็ขอให้เรามีศรัทธา นะศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือเรียกว่าการเจริญ ศีลสมาธิปัญญาเช่นในเวลาเราภาวนาแหละ เราภาวนาเป็นหรือยัง นะเพราะหัวใจว่าคือการทำใจ ทำจิตให้สงบ นะเพราะว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ สำคัญว่าเราฝึกจิตใจของเราดีหรือยัง นะเพราะว่ามันศีลเมื่อมีศีลก็ต้องมีสมาธินะ มีสมาธิจึงจะเกิดปัญญาก็มรรคมีองค์แปด จะรวมโดยศีลสมาธิปัญญา ฉะนั้นสมาธิภาวนาเนี่ยเราต้องฝึกกันจริงจัง มีโอกาสได้ฝึกก็คือสวดมนต์ไหว้พระแหละ ที่นี่ก็มีกิจวัตรอยู่แล้ว ตีสี่เขาก็สวดมนต์ไหว้พระภาวนา บ่ายสองโมงก็สวดมนต์ไหว้พระภาวนา ทุ่มหนึ่งเขาก็สวดมนต์ไหว้พระภาวนาก็มีกิจวัตรอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็เราก็ไปศึกษาไปปฏิบัติ ให้ยิ่งขึ้นไปหรือเป็นธุดงคกรรมฐานภาวนาหรือว่าได้ ชำนิชำนาญจนมาใช้การงานหน้าที่ทำการทำงานทำทุก อย่างก็มีสติพุทโธตามไปด้วยก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง ได้ทั้งการงานได้ทั้งภาวนา ไปในเวลาเดียวกัน นะฉะนั้นก็ ให้เราเข้าใจตามนี้นะภาวนานะ ฉะนั้น ผู้มาบวชปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กล่าวไว้เนาะ เทศกาล วันพ่อแห่งชาติห้าธันวาคมมหาราชปีนี้ก็ จะมีโครงการบวชเฉลิมพระเกียรติไว้ขึ้น นะก็เป็นก่อนหนึ่งเดือนนะ เพื่อให้เราได้ ศึกษาได้ปฏิบัติในช่วงเทศกาลวันพ่อแห่งชาติ นะเราก็จะมีโอกาสได้มาบวชมาปฏิบัติธรรม ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย นะ ผู้มีพระคุณทั้งหลายตลอดถึง ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ นะนะคนที่บวชแล้วก็ กล่าวว่าเราจะเป็นผู้ ได้เป็นทายาทของพระพุทธเจ้า นะเราก็ต้องศึกษาให้มันดี ศึกษาเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา ฉะนั้น การภาวนานะ นะได้แนะนำหลักวิธีภาวนาแล้วเรากลับไปที่ในห้อง กลับไปที่สถานที่ของเรานะหรือที่บ้าน ที่ไหนก็แล้วแต่ละเราควรรู้หลักแล้วก็ไปปฏิบัติ ด้วยตัวเอง ข้อสำคัญว่าเราต้องเป็นที่พึ่งของตัวเอง นะครูบาอาจารย์เขาจะให้คำแนะนำนะ เหมือนกับเราเรียนหนังสือนี่แหละให้เราไปอ่านหนังสือเนี่ยเราก็ต้องไปอ่านถ้าเราไม่อ่านเราก็ไม่รู้ เราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่รู้นั่นแหละนะถ้าเราไม่ทำ มันก็ไม่เกิดอะไร แต่ถ้าเราได้ทำตามเช่นวิธีภาวนา นะถ้าเราได้ภาวนาควบคุมจิตใจสติพุทโธภาวนา พยายามหายใจเข้าพุทโธ นับพุทโธนานๆนะเวลานั่งภาวนาเราก็อธิษฐาน วิธีการที่จะให้ทำให้สมาธิมันเกิดขึ้น สมมติว่าเรานั่งภาวนาอยู่ในห้อง อยู่ในสถานที่ของเราว่าเราตั้งจิตตั้งอธิษฐานว่าเราจะนั่งภาวนา นะครึ่งชั่วโมงก็ดีหนึ่งชั่วโมงก็ดี เราก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าเราจะนั่งภาวนาให้ครบ นะถือสัจจะบารมีต่อไปเราก็นับลมหายใจเข้าออก บางคนก็นับได้เป็นพันครั้งนะหายใจเข้าพุทหายใจโธนี่แหละ นะได้เป็นชั่วโมงนะ ถ้าเราทำติดต่อเนื่องกันนานๆต่อไปก็เป็นเดินจงกรม ยืนนั่งนอนนะทำการงานทำหน้าที่เราพยายามตามสติ พุทโธอย่างต่อเนื่องเวลาเราภาวนาใหม่ๆเพื่อให้เกิดชำนิชำนาญ นะพอเราจิตเพ่งจ้องอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างจริงจังอย่างมั่นคงนานๆนานเข้ามันก็จะเกิดผล เกิดสมาธิแหละนะ นะจิตเราก็จะเกิดปีติสุขนะปีติสุข จากเราจิตใจ อ่อนไหวอ่อนล้าอ่อนแอฟุ้งซ่านรำคาญ เป็นทุกข์วิตกกังวลมันก็จะค่อยหายไป ใจมันจะเข้มแข็งขึ้นใจมันจะมีพลังขึ้น ความวิตกกังวลอ่อนล้าอ่อนไหวอ่อนแอ มันจะหายไป ความจำมันจะดี จิตใจจะเข้มแข็งและเกิดปิติสุขใจเป็นสุขใจว่างใจเบาใจสบายทำการงานก็สบาย ทำหน้าที่ก็จะเกิดความมุ่งมั่นให้เกิดความสำเร็จ เป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะไปเล่าเรียนศึกษามุ่งมั่นมั่นคงให้เกิดความสำเร็จ เนี่ยทำอะไรมันก็จะเกิดความสำเร็จเพราะว่าใจเราเข้มแข็งใจเรามั่นคง ก็เรียกว่าสมาธิ นะในพื้นฐานเรามีอย่างนี้สมาธิจะมีพื้นฐานอย่างนี้ เป็นประโยชน์ได้อย่างนี้ก็คือว่าให้เรามีความสงบแล้วก็มีความสุข และให้เรามีความมุ่งมั่น เมื่อเรามีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะ ทีนี้เราเมื่อเรามาจะพิจารณาธรรม บทใดบทหนึ่งนะ ก็เรียกเจริญวิปัสสนานะนะเราก็จะ คิดคนคนคิดโดยธรรมมันก็จะเกิดความเข้าใจเพราะเรามีพลังมีกำลังเพียงพอที่จะพิจารณาธรรมเห็นธรรมะ ให้เกิดความลึกลึกซึ้งยิ่งขึ้น อันนี้ก็เกิดจาก เวลาเราภาวนา ยิ่งขึ้น นะเข้มแข็งขึ้นนะอันนี้ก็ให้เราเข้าใจอย่างนี้ ฉะนั้นก็ขอให้เราเข้าใจวิธีภาวนาเสียก่อนนะ ผมโดยเฉพาะผู้มาบวชนี่แหละ นะบวชเป็นพระเป็นเณรก็ดีเป็นแม่ชีเป็นพระขาวเป็นพระมจารณี เราก็พยายามนะบวชได้สามวันห้าวันเจ็ดวันเก้าวัน หรือเป็นเดือนเนี่ยนะ หรือว่าเป็นปีหลายๆปีก็ภาวนาเหมือนเดิม ภาวนาเหมือนเดิม ฉะนั้นเมื่อเรามีเวลาน้อย เวลาเราไม่มาก เราก็ควรฟักใฝ่ ก็ไม่จำเป็นต้องไปบังคับนะให้เรารู้หลักวิธีภาวนาสวดมนต์ไหว้พระภาวนาทำกิจกรรมกิจวัตร ให้ครบ เพราะเรามีโอกาสแล้ว นะโอกาสที่มาบวชโอกาสที่มาปฏิบัติธรรม โอกาสที่ได้มาสร้างบุญบารมีในพระพุทธศาสนา เราก็พยายามเอานะพยายามตั้งใจเอานะ แล้วก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นี่นะพยายามตามรู้นะ ตามรู้ลมหายใจเข้าออกนานๆนะ เดี๋ยวผมก็เจ็บพอเราภาวนานานๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนานๆสติพุทโธเข้มแข็ง นะเรานั่งภาวนาสติตามรู้หายใจเข้าหายใจออกลมหายใจเราก็แผ่วเบาลง แผ่วเบาลงนะ เดี๋ยวมันก็จะเกิด แสงสว่าง ภาวนาแล้วก็สว่าง สงบสะอาดสว่าง นั่งหลับตาก็เหมือนกับมีแสงสว่างสว่าง สะอาดสว่างสงบนะสงบสะอาดสว่างนะ เดี๋ยวมันก็จะสว่างใจสว่าง นะ ใจมันดีแล้วหายใจเข้าพุทหายใจออกโทโท นี่ ใจมันสว่างแล้ว นะ แล้วก็พยายามภาวนาอย่างนี้แหละ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทให้มันสว่าง นะภาวนานานๆที่ก็เราไว้ถ้าเราชำนิชำนาญแล้วถ้าทำงาน ใหม่ๆเราจะภาวนาใช้เวลา นะบางคนเราภาวนาใหม่ๆกว่าเราจะ ทำจิตให้สงบได้ สัญญาเก่า ความคิดเก่าความอารมณ์เก่าความนึกเก่าๆนะ คนมันมีสัญญาเก่าเยอะนะผ่านชีวิตผ่านโลกผ่านอะไรมานี่แหละ นะบางทีมัน สงบได้ยากนะพอภาวนาหายใจเข้าพุทโธคิดไปละ นึกไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต นึกเรื่องนี้นั่นนี่จิตมันยังสงบได้ยาก เราก็ค่อยๆตะล่อมจิตค่อยๆภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจโธ ค่อยฝึกเอา นานๆเดี๋ยวมันจะอยู่ ใจมันอยู่ใจมันสงบแล้วเดี๋ยวมันก็จะควบคุมจิตได้ เป็นเมื่อเราขับรถ เราเรา ถือพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะ เราควบคุมจิตใจตัวเองแล้วมีมโนมยิทธิ เรียกว่ามีฤทธิ์ทางใจควบคุมจิตใจตัวเองได้ นะนะควบคุมจิตใจตัวเองได้นะ ภาวนานานๆนะหายใจเข้าพุทธโธ นะ เดินเหมือนกันนะเดินซ้ายพุทขวาโธเดินจงกรม ยืนภาวนานอนภาวนาพยายามทำติด นะต่อเนื่องนะนี่คือหลักภาวนาแนะนำเป็นเบื้องต้น นะขอให้เราพยายามทำ พยายามฝึกเอานี่ก็ แนะให้เป็นแนวทางเอาไว้ ต่อไปพนมมือขึ้นจะกล่าวคำแผ่เมตตา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อิมัง ทานะกัมมัง ศีระกัมมัง ภาวนะกัมมัง นิพพานะ ปัจจโย โอนตุ ขอให้อานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญทาน รักษาศีล ภาวนา ขอให้เป็นปัจจัย แห่งพระนิพพาน ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ไปให้ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพเทวาน ญาติกา ผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้รับ ผลบุญของข้าพเจ้า โดยทั่วถึงกัน และขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ถึงพร้อมด้วย มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ทนุบำรุง รักษา พระพุทธศาสนา ตราบเท่าเข้าสู่ พระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ